ถ้าเราเห็นใจจริงๆแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่ได้ต้องการอะไรเลยใจเนี่ย สิ่งที่มันต้องการนั่นแหละคือภาระของมัน นะ อารมณ์ทั้งหลายที่มันเข้าไปแสวงหาที่มันไปกอดไปรัดไว้นั่นนะคือภาระของมัน ภาระของใจ ใจนี้ถ้าไม่มีอะไรเลยนั่นแหละคือใจที่มันเบาที่สุด นะ เพราะฉะนั้นพวกเรากำลังตามหาสิ่งที่เป็นภาระของใจ นะ เมื่อใดเลิกตามหาใจก็หมดภาระ มันเป็นเรื่องสวนกระแส สวนกระแสโลก พอเกิดมา เราก็ตามหา แสวงหาค้นหาทั้งนั้นเพื่อที่จะ มีอะไรเพื่อที่จะเป็นอะไร นะ การที่จะมาทิ้งอะไรจึงเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยากมาก <laughs> นะ การที่ใครจะยอมทิ้งอะไรนี่เป็นเรื่องยากมากเพราะว่ามันสวนกระแสของใจ นะใจนี่มันอยากได้ นะมันอยากได้ของหนักมันอยากมีภาระ พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเห็นว่ามันเป็นภาระท่านก็วางทิ้งเสีย นะ โยมเรนนี่มาแล้วอ่ะ โยมรุ่งทิพย์มาแล้ว ตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจชีวิตเราก็จะ ใช้ชีวิตแบบวุ่นวายเลยล่ะวุ่นวายเลยตลอดชาติ <laughs> เพราะว่าเรา ไปหาสิ่งที่มาเป็นภาระให้แก่ ชีวิต ที่เราเรียกว่า ความมั่งมี เราเรียกว่าความสำเร็จ ที่จริงแล้วมันคือภาระของชีวิต ถ้าพิจารณาดีๆถ้าเห็นมันจริงๆนะ ถ้าเรายังไม่เห็นเราจะเรียกมันว่า ความสำเร็จ สมบัติ แต่ถ้าเรามาดูอาการดูสภาวะมันจริงๆมันคือความหนักอกหนักใจความวุ่นวายของชีวิต พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็ทิ้งสมบัติเหล่านั้นเสียแล้ว พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ทิ้งสมบัติเหล่านั้นเสียแล้ว เพราะมันเป็นภาระของชีวิต ทำอย่างไรเราจะเห็นว่ามันเป็นภาระ มันไม่ใช่ สมบัติ ถ้าเรายังเห็นโลกนี้เป็น ของน่าใคร่น่าปรารถนานะ รับรองเลยว่าเราเนี่ยจะเป็นผู้ผลักดันตัวเองในการออกล่าสมบัติ <laughs> ออกล่าสมบัติในโลกนี้ออกล่ายศออกล่าตำแหน่ง ออกล่าความมีความเป็น นะ เห็นไหม อยากได้ยศที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย อยากได้ยศอยากได้หน้าตาทางสังคม นะ แล้วก็ผลักดันตัวเองเกิดมาเอาแบบนี้นะเกิดมาเป็นแบบนี้แหละว่างั้น แต่เมื่อใดเรามาเรียนรู้จนเข้าใจรูปกับนามตามความเป็นจริงเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นภาระ สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จะต้องแสวงหา ไม่ต้องแสวงหายศตำแหน่งชื่อเสียงไม่ต้องแสวงหาความสรรเสริญจากใคร ถ้าอยากจะได้การสรรเสริญให้สรรเสริญตนเองให้ได้ <laughs> ย่อลงมาที่ตัวเองเนี่ย นะไม่ต้องให้ใครมาตำหนิหรอกตำหนิตัวเองให้ได้ นะตำหนิตัวเองให้ได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปจนว่าตัวเองสรรเสริญตนเองได้ เห็นไหม ย่อลงมาที่ตัวเราพอ